จ้า
แม่สวย
สวยพี่เน่สวยแล้วค่ะ
แม่สวย
แล้วตรงนี้ยังอ่อนอยู่เลยพี่เน่คะตรงนี้ยังอ่อนอยู่เลย
น้องสวย น้องไม่สวย
ทาอีกทาอีกยัง
น้องไม่สวยมาแน่สวย
เพราะว่าโมเน่อะไร
เข้มก่อน
ลา
ฮะ
ไว้
สวยใช่สวย
ไว้ไว้ทำไม
อืม
ไว้อันนี้ไว้นะ
เออ
ไว้
ต้องดูกระจกด้วยนะเดี๋ยวจะเก็บแล้วค่ะครั้งสุดท้ายแล้วเก็บแล้วค่ะ ดูกระจกครั้งสุดท้ายเก็บแม่เก็บแล้วแม่เก็บแล้วล้างหน้าแล้วค่ะคลีนแล้ว
เดี๋ยวเราจะมาคลีนกันแล้ว
เดี๋ยวของพี่เน่ผ้าใบออยไปก่อนนะแม่เช็ดของแม่เองตรงนี้ ผ้าใบออยของพี่เน่มาแต่แค่อันนี้ใช้ตรงเขาแค่ตรงแขนพอเขาจะได้รู้สึกเราทำมันกับเมย์ด้วย เก็บค่ะพี่เบนซ์เก็บค่ะพี่เบนซ์เก็บได้เลยพี่เบนซ์เอากลับบ้านเลยค่ะน้องมาเล่นใหม่โอเค
โอเค เดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาเล่นกันใหม่นะ
ใช่ใช่วันนี้เรามาเล่นกันใหม่ค่ะ
เรามาคลีนกันเถอะ
อืม
มา
เดี๋ยวมาดินดันเดอ
โอเค
เออเอามาเคียนเถอะแล้ววันนี้หนูแนะนำไหมคะ
อ่ะแนะน
แนะนำ
ใช้ดีไหมคะ
ำ
ได้ดีได้ดีได้เลย
บอกพี่ก่อนรองพื้นดีแกน
โอเค
ยังบุญดีดังยังบุญดีดัง
พ่อจับให้หนูอยู่นิ่งๆเลย
เอาใหม่เอามาถือหนึ่งอันถืออันหน่อย
แม่ตัดไม่ได้ พี่เน่เดี๋ยวจะไม่ให้ใช่ไหมถ้าอยู่นิ่ง
ไม่ให้ถ้าไม่อยู่นิ่ง
แต่แม่อยู่นิ่งแล้วนะ
โอเคเดี๋ยวนะให้
แม่ขอแม่อยู่นิ่งแล้ว
เดี๋ยวให้พี่เมย์หนึ่งกล่องั
ขอบคุณคร บแต่พี่เน่
โมเน่นิ่ง
อยู่นิ่งแล้วค่ะ
อุ้ยโมเน่นิ่งแล้วอ่ะ
พูด รองพื้นดีแกน
ยังบุญดีดัง
ใช้ดี
ได้ดี
ใช้หนูใช้ทุกวันเนาะ
ได้ด้วย
ไหนอันเนี้ยเปิดเงี้ยไม่รับเปิดไม่
ได้
เอาใหม่เอาใหม่
โมเน่อะไรโมเน่อะไร
มันได้รู้กว่า
คนละหนึ่งอะไร
ดันดันหนึ่งเด้อ
แล้วซื้อไหมคะ
ตื้อ
ของป้าฝน
ไม่ถึงป้าฝน
พูดกับ
ป้าฝนอยู่ดูอยู่
บอกป้าฝนคนสวย
ป้าฝนโดนหน่วย
ป้าฝน ส่งมาให้อีกได้ไหมคะ
ทำไมอีกได้ไหมจ๊ะ
หนูแนะนำถือแล้วหนูแนะนำแล้วก็
หนูแนะนำ
แล้วก็โพสต์ค่ะโพสอะไรพวกนี้
ยิ้มก่อนยิ้มก่อนอ่ะโพส
แม่ทำแล้วพี่เบนให้แม่เลยค่ะแม่ทำแล้ว
ได้ให้กล่องหนึ่ง
เย่ไม่ได้แล้วนะพ่อพี่เบนไม่ให้เล่นแล้วนะพี่เบนไม่ได้ให้เล่นแล้วนะเพราะ
อ่ะพี่เมย์ อุ้ยได้กล่องหนึ่งนะ เดี๋ยว เราคีนลบกันเดี๋ยวเราลบกันอ่ะโพสก่อนโมเน่โพสแบบแม่อุ้ยแม่ได้หนึ่งกล่องอ่ะโพสเร็ว
พี่เบนให้โพสอย่างนี้แล้วนะ
บอส
โพส
ยิ้มหวานด้วยดิยิ้มไง
โอเค
โอ้โห